ก็ก็มาขอโอกาสเราก็ตกใจอะนะคะ เพราะว่าก่อนนั้นคือเขามาขอโทษกับสิ่งที่มันมันมันแบบ มันมันเคยพังไปแล้ว แล้วก็มาขอโทษแล้วก็รู้สึกว่าเออเราให้อภัย คุณแม่เขาก็มาขอโทษเราก็ให้อภัย แต่ว่าเขามาขอโอกาสอีกเราก็รู้สึกตกใจเหมือนกันว่าเออยังยังจะขออีกเหรออะไรเงี้ยก็ก็ก็โอเคก็ก็บอกว่าโอเค ถ้างั้นก็พิสูจน์ตัวเองละกัน เพราะว่าเราให้โอกาสทุกคนเราถือว่าเราให้โอกาสตัวเอง แต่ว่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องมันเกิดเมื่อวันที่เมย์ไปที่หัวหิน เพราะว่าเออคุณเป้ยอ่ะเขาไปไปเลี้ยงน้องโปรดอยู่คนเดียวกับพี่เลี้ยงที่หัวหินแล้วก็บอกว่าถ้าใครว่างตามมานะ เพราะว่าสามีเขาทำงานอยู่ที่ที่ต่างจังหวัด เราก็เห็นว่าเราว่างอยู่พอดีพอดีพอดีว่าเรา cancel งานไปงานหนึ่งแล้วก็ กับผู้จัดการก็เลยว่าไปกันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ เอ่อด้วยความที่เราก็ไม่รู้ว่า ใครจะรักเราหรือห่วงเราหรือกลัวเราว่าเราจะไปไหนอะไรเงี้ย คือเขาจะชอบโทรมาเช็ค บางทีก็จะโทรมาคุยคุยกับเราถามทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็บอกว่าเราอยู่หัวหินอะไรอย่างเงี้ยเขาถามอยู่กับใครแล้วก็อยู่กับแจ็คอะไรอย่างเงี้ย ก็คือผู้จัดการของเรา เออเขาก็เขาก็เหมือนแบบ เสียงเขาดูเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ย เราก็ เฮ้ยเราอยู่กับแจ็คเธอมีอะไรหรออะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ ก็ขอคุยกับแจ็คขอคุยกับเป้ยก็ให้คุยนะคะ ก็ก็ก็ถือว่าเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่โทรมาถามว่าเราอยู่ไหนแล้วก็บอกอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายคือเขาดูเขาดูอารมณ์เสียมากแล้วดูเหมือนไม่เชื่อ เราก็บอกว่าถ้าไม่เชื่อ เธอจะเช็คก็ได้นะ ฉันอยู่ที่โรงแรมนี้ แต่คือไอ้ความที่คำที่เมย์พูดว่าเช็คเนี่ยเมย์ไม่คิดว่าเขาจะทำถึงขนาดนี้ แล้วอีกเอ่อหลังจากนั้นคือเราเราเราก็ไม่คุยกับเขาอีกเลย ไม่รับโทรศัพท์เขาอีกเลย เพราะเรารู้สึกว่าเขาเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเอ่อวันต่อมาเขาก็ เหมือนส่ง message มาแบบต่อว่าเรา แล้วแล้วแล้วก็แล้วก็ส่งเอ่อสิ่งที่เขาได้ทำมาไว้ก็คือเขาไปแบบให้คนมาตาม snap รูปเราเต็มไปหมดเลย ส่งมาให้เราดูว่าเขาอะตามเราอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแล้วแล้วพอเราเห็นเราก็ตกใจ ตกใจแล้วเราก็โกรธมาก เราก็เลยโทรกลับไปว่า ทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ นี่เธอเอาแบบลูกน้อง มาตามเราใช่ไหม คนที่ถ่ายเซลฟี่คนนี้คือลูกน้องใช่ไหมเป็นตำรวจใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาก็หัวเราะค่ะเขาหัวเราะแบบกวนกวนมากๆ แล้วก็หัวเราะเขาบอกบ้า ตำรวจจะไม่มาทำอะไรแบบนี้หรอก เนี่ยคือพนักงานโรงแรม นั่นก็ทำให้เมย์โกรธมากว่าทำไมโรงแรมถึงทำกับเมย์แบบนี้ แล้วหลังจากนั้นเมย์ก็แล้วเขาก็ปิดมือถือเขาไปเลย คือเมย์ติดต่อเขาไม่ได้เขากวนมากแล้วเขาก็วางหูไป เมย์ก็เลยอยากรู้ว่าเป็นพนักงานโรงแรมจริงไหม เมย์ก็เลยเอารูปทั้งหมดที่เขาส่งมา ลงไปในเอ่อไออินสตาแกรมเพื่อจะถามว่าผู้ชายคนนี้เป็นพนักงานโรงแรมใช่ไหมถ้าเป็นพนักงานโรงแรมโรงแรมต้องรับผิดชอบในเมื่อเราไปเที่ยวส่วนตัวของเราทำไมมาถ่ายรูปเราแบบนี้ก็สุดท้ายสรุปเลยแล้วกันนะคะ ก็ไม่ใช่พนักงานโรงแรมไม่ใช่แฟนคลับ ก็เป็นตำรวจค่ะแล้วก็ แล้วก็เมย์ก็คือคือเมย์รู้สึกดีนะเวลามีคนมาชอบมีคนมาทุ่มเทแต่ว่า จะรักหรืออะไรก็แล้วแต่แบบเนี้ยมันเกินไป จะเช็คอะไรก็เช็คได้เช็คแล้วมีอะไร เช็คแล้วอย่ามาด่าเราหนึ่งคือการให้โอกาสไม่ได้แปลว่าเราจะเอา ให้โอกาสคือให้คุณพิสูจน์ว่าคุณมีดีแค่ไหน เพื่อนไม่แต่งงานกันหมดแล้วแล้วก็เมย์ก็อยากได้คู่ชีวิตที่ดี ถ้าพิสูจน์ไม่ได้เป็นเพื่อนที่ดีกันยังไม่ได้เลยอย่าหวังว่าจะได้เลื่อนขั้นไปเป็นอย่างอื่นก็คงไม่เอาเหมือนกันแล้วก็
พี่เมย์อันเนี้ยเรามั่นใจเลยใช่ไหมคะว่าพี่โจ้เป็นคนส่งคนมาตาม
<coughs> ก็สุดท้ายก็ตอนที่ลง อินสตาแกรม ไปแล้วก็ จากที่เขาปิดมือถือกวนประสาทเมย์แล้วก็ทิ้งท้ายว่าเป็นพนักงานโรงแรมเขาก็โทรกลับมาว่า หยุดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เมย์ก็แกล้งเขาเมย์ก็ไม่รับโทรศัพท์บ้าน เขาก็บุกเข้าไปที่บ้านพ่อแม่เมย์ แล้วก็บอกว่าให้พ่อคุณแม่เมย์เนี่ยโทรหาเมย์บอกว่าให้ลบทุกอย่างออกจาก
อ่า
โทรศัพท์ถ้าไม่ลบเขาจะไม่ออกจากบ้านเมย์ เมย์ก็ก็โทรหาตำรวจอะไรอย่างเงี้ยเออ
อันนี้เราได้ข่มขู่ว่าจะทำอะไรไหมคะตอนที่ได้เข้าไปในบ้าน
คือเขาเขาไม่ได้ข่มขู่อะไรหรอกไม่ว่าเขาค่อนข้างนิสัยเหมือนเด็กอะค่ะแล้วก็ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะแต่ว่ามันกวนใจอะค่ะแล้วแล้วเมย์แบบเหนื่อยกับอะไรแบบนี้ ยอมรับว่าเมย์ก็กลัวเหมือนกันคือจากรูปที่ดูแล้วมันไม่ปกติอะนี่คือถ้าเมย์นี่เมย์ไปกับผู้จัดการที่เป็นเกย์ถ้าไม่ไปกับผู้ชายจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะมายิงเมย์หรือเปล่าเมย์ก็กลัวถูกไหมฉะนั้นก็ ไม่เอาเรื่องอะไรอ่ะก็ก็ก็เข้าใจเพราะว่าสุดท้ายเขาก็มาขอโทษเขาบอกว่าเขาเขาห่วงเขากลัวไปกับคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ไม่เอาเรื่องค่ะแต่ขอให้หยุดแล้วก็ก็หยุดเถอะอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้คือตัดความ
คือจบด้วย
ตัดความสัมพันธ์กับเขาไปเลยใช่ไหมฮะตอนนี้เมย์
คือเราเราคำว่าให้โอกาสคือเราให้โอกาสในความเป็นเพื่อน คนเราถ้าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้มันถึงจะพัฒนาเป็นอย่างอื่นได้แต่ถ้าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไม่ได้แล้วล้ำเส้นแบบนี้ไม่ไม่ไม่กลัวค่ะกลัว
จะมีการคุยอะไรอีกไหมอะ
หลังจากนี้เหรอคะ ก็ถ้าถ้ามีครั้งเมย์ก็คงต้องดำเนินคดีแล้วอะเพราะว่าเมย์เมย์ก็กลัวนะคะมันคุกคามกันเกินไปอะ
แสดงว่าหลังจากนี้ก็ยังมีการคุยอยู่
ตอนนี้ยังได้พูดคุยกันไหมคะพี่เมย์
ไม่ได้คุยแล้วค่ะ
เอ่อทางเขามีบอกไหมคะว่าจะไม่ตามแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออก็มี